ที่เราจะมาข้ามแพ ที่จะข้ามไปยัง สถานที่เป้าหมายที่เราจะไปนะฮะ แพขนานยนต์นะฮะ
អីមែនមកហើយវាបើកអត់យល់ចិត្តនេះនេះគួរអត់អានេះ
ตอนนี้ ขึ้น แพมาแล้วนะ คันสุดท้ายรถยนต์ ตอนนี้ รถทั้งหมด8คันนะ แพลำหนึ่งเข้ากำลังมาเทียบท่านะ ชนกันแน่เลยตึ้มตึ้ม แพตวัดชนกัน ไอ้นั้นไปชนไอ้นั้นก็ไปชน เออ นึกเกย ไอ้เถ้าแก่กำลังด่าใหญ่เลย มีเหตุระทึก <laughs> แพชนกันนะ เรือกำลังอยู่ กลางแม่น้ำโขงแล้วนะ ตอนนี้ เราจะส่งกาเปียคนเองบ้านแต่กาเปียนะบ้าน ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำโขงเลยนะฮะตอนนี้ แล้วก็เหตุการณ์อย่างหนึ่งคือรถเนี่ยปกติเขาจะไม่ให้อยู่ตรง ไอ้บันไดนะฮะแต่วันนี้รถเต็มแล้วเป็นคันสุดท้ายเป็นคันที่8จากบรรดาทั้งหมดนะฮะ ก็ขึ้นแพมาแล้วนะฮะก็ วิ่งเลียบตามแม่น้ำ โขง ไปทางใต้อีกนะฮะ เพื่อที่จะไปเขา สมปูนะฮะ ตอนนี้ข้ามสะพานเหล็กนะฮะ ข้ามสะพานนี้ประมาณ200 เมตรนะฮะ สะพานแบบ ทหารช่าง ตอนนี้มาถึงวัดแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ทางขึ้นเขานะฮะ ถ้าขึ้นไปบนวัดทางดีค่อนข้างดีนะ อ้าวตรงนี้ ทางดีมาถึงแค่ตรงสะพานนี้นะ แล้วก็เลี้ยวขวา โอ้ ทางปูนนี้นะฮะ เหมือนที่ผมฝันที่หลวงปู่มา เข้าฝันผมครั้งแรกนะฮะ เป็นทางปูนแล้วที่ฝนตกมีน้ำไหลมานะ แล้วมีปลาขึ้น ตอนนี้ขึ้นมาถึงวัดแล้วนะฮะวัดที่อยู่บนยอดเขา แล้วก็ที่วัดนี้ก็มาเจอรถสีแดง นะฮะเหมือนในฝัน ถ่ายจาก ด้านบน นะฮะ ภูเขา สมเปากะไล นะตรงนี้เราจะเห็น แม่น้ำโขงนะฮะ ไอ้ตรงกลางนั้นเป็นเกาะนะฮะอันนี้เป็นตัวแยกออกมา เพราะอีกอันหนึ่งก็อยู่อีก ฝั่งหนึ่งของ ดินเกาะนั้นนะ เกาะมีความกว้างประมาณ2 กิโล ยาวประมาณ5 กิโล นี่คือต้นกระเจะนะฮะ เนี่ยต้นกระเจะ บ้านเราไม่รู้เรียกอะไร ใช่ใบลานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่เป็นฝั่งทิศตะวันออก ของ เขาพนมสเปากะไลนะฮะ นี่เห็นแม่น้ำโขงนะฮะตรงนี้ อันนี้บริเวณ ทิศใต้นะฮะ ทิศใต้ของวัด ทิศใต้เฉียงตะวันออกนะฮะ จะมีจุดหนึ่ง เหมาะในการนั่งสมาธินะฮะ มีโขดหินที่สะอาด แล้วก็ตามโขดหินตรงนี้นะจะมีรู ลงไปนะฮะ เป็น ร่อง รู 2-3 รูนะตรงนี้ ตรงนั้นก็ที่หนึ่ง ตอนนี้รวนได้เอาดินนะฮะมวลสารตรงนี้ นี่ เขาจะ แกงต้นกล้วยฮะ แกงต้นกล้วยใส่ไอ้อะไร ลูกอะไรนึกไม่ออก แล้วก็ใส่ปลา นะใส่ปลาแล้วก็อาจจะมีมะขามเพิ่มเติม แต่ถ้าใส่ไอ้ตะลิงปิงถ้าใส่ตะลิงปิงเนี่ยเขาบอกว่ามันจะรสชาติมันจะเข้ากันกว่าอย่างอื่นนะฮะ นี่ต้มกล้วยคอยดูเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนี่ แกงต้นกล้วยนะฮะเสร็จแล้วนะฮะจะเป็นสภาพแบบนี้นะฮะ นี่ มีเนื้อปลามีนะ ที่วัด ที่วัด กะไลตั้งอยู่บนเขาลูกเล็กๆนะฮะติดแม่น้ำโขง นะฮะอยู่ทางทิศ ตะวันตกแม่น้ำโขงนะฮะ ที่วัดนี้มีสิ่งแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ มีบ่อน้ำอยู่บนยอดเขานะ นี่คือบ่อน้ำนี้ อันนี้เขามีการขุดขยายนะฮะ เดิมบ่อเก่าเนี่ย ประมาณ เป็นบ่อเล็กๆไม่ใหญ่นะฮะเป็นบ่อกว้างประมาณสัก เมตรกว่า นะปัจจุบัน เขาได้ ขุด นะฮะขยายให้ใหญ่และลึก บ่อนี้มีความลึกประมาณ5 เมตรนะฮะ น้ำไม่เคยแห้งนะฮะ บ่อน้ำนี้ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เป็นบ่อน้ำที่ ไม่น่าจะมี เพราะว่า เขาลูกนี้สูงจาก ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยประมาณ เกือบ200 เมตร แต่ว่า น้ำกลับมีน้ำบ่ออยู่ด้านบน เหมือนบ่อน้ำเนี้ยอยู่พื้นล่างนะฮะมีตาน้ำ นะบ่อน้ำไม่แห้งนะฮะบ่อน้ำนี้ นี่เป็นบริเวณวัดทางด้านทิศ ใต้ นะฮะและนี่ก็เป็นทางทิศ ตะวันออกนะฮะ นี่คือบนยอดเขาแล้วนะฮะตอนนี้ เนี่ยบนยอดเขาตรงจุดนี้นะฮะ เขาลูกนี้ก็สูงจากระดับแม่น้ำโขงนะฮะนี่คือแม่น้ำโขงนะฮะ ก็ประมาณ250ถึง300 เมตรนะฮะไม่เกิน แต่กลับมีน้ำนะฮะไหล นะน้ำ บ่อในบนวัดบนยอดเขานี่นะฮะ มีน้ำบ่อแล้วก็มีน้ำ ออกตลอดปีนะมีตาน้ำเหมือนเราขุดบ่อน้ำบ่อดินตามท้องนาเลยนะฮะ เป็น เห็ดอะไรไม่รู้นะขึ้นเป็นดอกแบบนี้ ผมบอกรวนบอกว่า เขาดอกไม้มาปัก นะ ดูแล้วมันไม่ใช่นะฮะ นั่นในซอกก็มีนะฮะ เนี่ยข้างในนู่นก็มี นะครับ เนี่ยอย่างดอกนี้ที่ซูมให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเด็ดมาให้ดูนะ จะเป็นอย่างไร นี่นะฮะ เป็นเห็ดนะ เด็ดเห็ดนะฮะนี่เห็ดนี่นะ นี่นะฮะ อันนี้หน่อที่สมบูรณ์นะฮะ หน่อนะฮะ เห็ดที่เก็บมานะฮะ นี่แม่น้ำโขงนะฮะเรามองจากบนเขานะฮะ จุดที่นั่งสมาธิไปก็จะเห็น วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะฮะ มี เนี่ยบ้านอยู่ข้างถนน นะฮะ ต้องต่อเสาสูงๆนะฮะเพื่อหนีระดับน้ำ แล้วก็จะมีการปลูกผักพืชผักริมขอบ ริมโขงนะฮะริมตลิ่ง นะครับเนี่ยผักชาวบ้านมาสวดมนต์เย็นนะ ตอนนี้ ได้ทำพิธีได้อัญเชิญ พระแม่คงคานะฮะ ซึ่งอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ได้ อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เอาไปเป็นน้ำ ผสมมวลสารสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่สวงนะฮะ น้ำศักดิ์สิทธิ์จากบนยอดเขาที่วัดซัมเปากะไลนะฮะ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกานะฮะ วันที่ 11 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 นะ ได้ทำพิธี ตักน้ำนะฮะอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำในวัดซัมเปากะไลนะฮะ นำไปเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะฮะสำหรับ ผสม วัตถุมงคลหลวงปู่สวงนะฮะ
ចតរោធម្មេវដ្ឋន្តុអយុវណោសុខੰបលាំងពុទ្ធពោព្រះ4ប្រការជួយចម្រុងចម្រើនក៏កើតមានដល់អស់លោកអស់អ្នកជាម្ចាស់វេនក្រុមទី2ថ្ងៃនេះបាន។